สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมก้อง Ezy FIT Channel นะครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนท่า Pull up ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ใครฝึกท่าเตรียมความพร้อม Pull up มาแล้วนะ คลิปนี้เราจะมาต่อกันด้วย 3 ท่า basic นะครับ เรียกได้ว่าถ้าเราข้าม 3 ท่านี้ไปท่าอื่นๆ เราจะทำไม่ได้นะครับ มันจะยากมากเลย เพราะฉะนั้นเราควรจะโฟกัสกับ 3 ท่าพื้นฐานให้ดีซะก่อนนะครับ จะมีท่าอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย ลืมบอกไปเลย ผมจะทำท่า Pull up ละ 5-10 ครั้งนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำไม่ถึงไม่เป็นไรนะครับ แต่ผมจะทำ 5-10 ครั้งนะครับ ต่อ 1 ท่า และผมก็จะพัก 1 นาที แล้วก็ทำต่อทันทีเลยนะครับ สาเหตุที่พักแค่ 1 นาทีเพราะว่าอยากให้กล้ามเนื้อเราร้อน warm อยู่ตลอดนะครับ ถ้าเราพักนานกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ไม่ควร 2 นาทีนะฮะ ถ้าเกิน 2 นาทีแล้วกล้ามเนื้อเรามันจะเย็นแล้ว มันจะเริ่มจำความรู้สึกไม่ได้แล้ว ทีนี้พอเราจะทำต่อเนื่องไปมันจะเริ่มไม่ค่อยเข้าแล้วนะครับ โอเค ไปลุยกันเลย
เอาละครับเพื่อนๆ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยท่าที่ 1 กันเลย เป็นท่า Pull up แบบกว้างนะครับ จับกว้างนั่นเองนะครับ ก่อนจะไปเริ่มนะครับ ฝากกดติดตาม กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือน และแจ้งเตือนทั้งหมดให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ เอาละมาเรามาเริ่มกันเลยครับ Pull up จับแบบกว้างครั้งที่ 1 ไป การเล่น Pull up แบบกว้างนะครับทำให้เราได้หลังที่กว้างขึ้น หัวไหล่ที่กว้างขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งดีมากๆเลย ใครอยากจะไหล่กว้างหลังกว้างๆใหญ่ๆ มาเล่นท่านี้ได้เลยครับ โอเค อย่าลืมพัก 1 นาทีนะครับเพื่อนๆ ถ้าทำเสร็จแล้ว ให้เรา Recovery ตัวเองก่อน ถ้า 1 นาทียังไม่หายเหนื่อยก็ 2 นาทีได้นะครับ โอเค มาเตรียมตัวท่าต่อไปกันเลยครับ เป็นท่า Pull up จับแคบนะครับ ความกว้างก็คือกลางมือเท่ากับหัวไหล่เราเลยนะครับ ประมาณนี้กำลังดีเลยครับผม ถ้าพร้อมแล้วก็เตรียมตัวครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ ทำ 5-10 ครั้งนะครับเพื่อนๆ มาลุยกันเลยครับ ใส่มาให้หมดเลยครับ มีแรงเท่าไหร่ใส่มาครับ ขึ้นสุดลงสุดนะครับเพื่อนๆ ให้โฟกัสตอนลงและตอนขึ้นนะครับ ไม่จำเป็นต้องทำเร็วนะครับ ทำช้าก็ได้นะครับ ขอให้ complete motion ขึ้นและลงนะครับ ครั้งสุดท้ายของผมก็ล้าเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ แต่ผมก็สู้สุดใจเหมือนกัน โอเค พัก 1 นาทีครับเพื่อนๆ แล้วมาเตรียมตัวท่าต่อไปกันเลย เราเรียกว่า pull up แบบชิดเลยนะครับ 2 มือติดกันเลยนะครับ 2 มือติดกันเลยนะครับ โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับเพื่อนๆ pull up แบบชิดนะครับ ไป ท่านี้นะครับ จะได้หลังส่วนด้านในนะครับเพื่อนๆ ใกล้ๆกับคอเรานั่นเองนะครับ หลังส่วนนี้ก็มีความเท่เหมือนกันนะครับผม ใครที่ชอบเล่นท่านี้แล้วก็รับรองครับหลังสวยเหมือนกัน เอาล่ะเพื่อนๆ มีเท่าไหร่อัดมาให้เต็มที่เลยนะครับ โอเค เยี่ยมมากครับเพื่อนๆทุกคน